และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 8 คน คือการได้โทรศัพท์ไปหาคนใกล้ตัวเป็นครั้งแรก
ก็อยู่ที่นี่แม่สบายดีมาก กินข้าวอะไรดีทุกอย่างแล้วก็อยากจะบอกแม่ว่า
อือฮึ
<laughs> เข้ามา 54.8 ใช่ไหมแม่น้ำหนักอะคือมันกินแล้วมันก็ขึ้นไงแม่
เออหนูอย่าให้ขึ้นนะลูกเพราะว่าหนูใส่เอวลอยอ่ะเดี๋ยวมันจะอ้วนรู้เปล่า
ฮัลโหล
จ๋า
สวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ห้อง
ช่วงนี้ไปกินข้าวกับใครเอ่ย
กินกับเพื่อน
จริงดิดีแล้วดีแล้ว
เองเขาเหงามากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ตกรอบได้แล้ว
มาเชียร์ด้วยนะมาเชียร์ด้วยนะ
สละสิทธิ์เลยได้ปะ
วันที่4 มีนานะมาเชียร์ด้วยแล้วก็
อุ้ยไม่ต้องประกวดแล้วไม่ต้องแข่งแล้วสละสิทธิ์เลย
มันทำงานไม่ได้หรอก
ไปกินข้าวคนอื่นไม่รู้ด้วย
ทำอย่างนี้ดิ
เหรอ
เป็นไงสบายดีไหมอ่ะ
สบายดีตัวเองล่ะ
อืมก็ดีอ่ะ
คิดถึงเขาไหม
แล้ว มันก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงรู้ป่าวว่า เขาตื่นนอนมาแบบ เขารู้ว่าตัวเองปิดเครื่องอะแต่เขาก็โทรหาด้วยแล้วเขาก็แบบ เขาก็ถามว่าตัวเองกินอะไรอะตัวเองหิวอะไร นายรู้ไหมว่าเขาแบบไม่อยากอยู่หันกันเลย โอเคเขาคิดถึงมันแต่แบบเวลาเขาไปไหนเขาคิดถึงตัวเองเลยอะ อ่าถ้าเขาเลือกตัวเองตัวเองจะสู้กับเขาไหมอะเขาถามหน่อยเถอะตัวเองอยากอยู่กับเขาไหมอะ
ยอก
คือเขากลัวแบบที่บ้านไม่ยอมรับผมอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่ว่าบ้านผมมันต๊อกต่อยบ้านเขามันรวยอะไรอย่างเงี้ย
เขารักตัวเองนะอ่า
ครับ
ตัวเองไม่เห็นรักเลย
รักมากเลยเนาะ
ไม่
จริงๆนะ
ไม่เชื่อหรอก
เขากลัวพ่อแม่เขาไม่ยอมรับผมอะไรเงี้ยแล้วเขาเป็นคนชอบคิดมากคิดเยอะมากๆ
อยู่10 นาทีแล้วเนาะ
แล้วเราจะได้คุยกันอีกไหมอ่ะ
เดี๋ยวถ้าได้คุยเดี๋ยวเราจะโทรหา แค่นี้นะ
สู้ๆนะเขาเชียร์ตัวเองนะ
ครับ
รักตัวเองนะ
ครับรักเหมือนกัน บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
คิดถึงมากโอ้ย คิดถึงมากครับ